สำบายดีและสวัสดีครับพี่น้องวันนี้กับบาร์ปีเตอร์ยืนอยู่ที่มอชิดนะครับผม ตรงข้ามสวนจตุจักรนะครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวและพี่น้องชาวไทยก็เยอะมากนะครับตอนตอนนี้นะครับผม ก็มารับชมกระทองบาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับ ว้าวพี่น้องอันนี้จะเป็นสกายวอล์กนะครับท่านผู้ชม เมื่อนี้กับมื้อวันอาทิตย์นะครับก็คนการหน้าเน้นในเนื้อครับผมก็วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับผมสองห้าหกแปดนะครับท่านผู้ชม ก็สกายวอล์กเสื่อมเสื่อม ตรงข้าไป สวนจตุจักรนะครับท่านผู้ชม นี่บาร์ปีเตอร์ก็มาฮอดที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ โอ้โหคน คนหลายอีหลีครับผมนี่นะครับ เยอะมากนะครับผมนี่ก็ไปรถเมล์นะครับตอนนี้ผู้คนก็มาเยอะมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับผมนะ โอ้โหสกายสกายวอล์กพี่น้อง นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวบาร์ปีเตอร์จะเก็บภาพให้นี่นะครับผม เป็นถนนเมืองไทยนะครับผมนี่ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับผมนี่นะ รถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิดนะครับท่านผู้ชม อ๋อมื้อนี้กับบาร์ปีเตอร์ก็เดินทางไกลเด้อครับมื้อนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้บาร์ปีเตอร์ด้วยเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบิ่งคลิปบาร์ปีเตอร์บ่กดข้ามโฆษณานะครับขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ไทยลาวสองฝั่งโขงและพี่น้องอยู่ต่างประเทศเนาะไทยลาวอยู่ต่างประเทศนะครับผม อันนี้ก็ถ่ายภาพบรรยากาศตอน ตอน ตอนเช้านะครับผมนะก็ประมาณสิบโมงกว่าๆนะครับผมนี่พี่น้อง ความสวยงามจริงๆนะครับผม ตรงนี้ก็ จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับผมผู้โดยสารก็รอขึ้นรถอยู่นะครับ ว้ายสวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมนะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ นี่แหละเบิ่งเอาพี่น้องถนนเมืองไทยสวยงามสะอาดนะครับ อ่าตรงกลางก็จะมี ต้นไม้นะครับผมโอ้โห จุดเด่นก็มีต้นไม้นะครับ จุดใจกลางถนนเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่นะครับ ว้าว โอ้ยพี่น้อง ถนนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าเลนนะครับผมห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เลนท่านผู้ชม นี่ถนนเมืองไทยพี่น้องสิบเอ็ดเลนนะ รวมทั้งหมดนี่ขณะอยู่จุด กรุงเทพอันนี้ก็จะเป็นสวนจตุจักรพี่น้องก็คน คนเดิน เที่ยวชมสวนจตุจักรก็เยอะมากพี่น้องเอ้ยนี่ซูมให้เบิ่งเด้อครับเด้อนี่พากันเดินพากันย่างนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับผมนี่ เอ็ม อาร์ ที นะครับผมก็ ใต้ดินนะครับก็อยู่มอชิดนะครับผมนี่นะครับผม นี่ครับผมนี่สถานีรถไฟใต้ดินเด้อนี่ครับเป็น ลงไปใต้อุโมงค์นะครับผมอุโมงค์ใต้ดินนะครับ บางเตอร์ซูมให้เบิ่ง นี่ว้าวพี่น้องเอ๋ยถนนเมืองไทยสวยงามจริงๆนะครับ เบิ่งตึกพี่น้อง ว้าวเบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยพี่น้องครับ บาปีเตอร์กลับมาหลายเดือนแล้วนะครับเนาะแล้วก็เพิ่งมาอีกครั้งที่สองแต่ว่า มากับน้องบ่าวผู้ไทยนะครับผมนะแต่ก่อนมากับ หลายๆคนเนาะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นี่ครับ ให้พี่น้องไทยพี่ให้น้องและทางบ้านได้รับชมนะครับแต่ก็อยู่ต่างประเทศเนาะ อันนี้ก็บ่แม่นภาพ เอ ไอ เด้อครับผมภาพเรื่องจริงเด้อครับ ก็บ่แม่นอยู่ต่างประเทศเนาะอันนี้คืออยู่ที่ประเทศไทยนะครับ Bangkok Thailand นะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับผมนะ ว้าว กลางคืนจะสวยขนาดไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้องอันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ ผู้โดยสารก็เยอะนะครับผมเพื่อจะขึ้นรถไปต่อนะครับรถเมล์หรือรถตู้หรือแท็กซี่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ลงจากสถานีก็จะไปเดินอยากจะเดินทางต่อก็ลงจะข้ามสกายวอล์กตรงนี้แล้วก็ข้ามถนนเนาะก็ลงมาฝั่งนี้นะครับผมนี่พี่น้องเป็นสถานีรถไฟพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ อันนี้รถไฟหม้อสิบนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าปีเตอร์มาถ่ายคลิปอาทิตย์ละครั้งนะครับผมเพราะว่าวันธรรมดาก็บาปีเตอร์ก็มาทำงานนะครับผมวันวันธรรมดาก็บาปีเตอร์ก็ทำงาน บาปีเตอร์ก็ถ่ายอาทิตย์ละครั้งนะครับผมแต่ว่าอาทิตย์ละครั้งก็ไลฟ์คลิปอยู่ครับผมก็เลยคอยลงฮอดฮอดฮอดอาทิตย์ต่อไปเนาะอันนี้ก็บาปีเตอร์มาบอก เอ พี เอฟ ซี และทุกๆท่านนะครับผมนะครับนี่พี่น้องอ๋อหลายเลยพี่น้องเอ้ยพากันลงจากรถไฟพี่น้องโอ้เบียดกันลงเลยพี่น้องเอ้ยจนเบียดกันลงเลยครับนี่รถไฟรถไฟก็ไปแล้วครับผมเบียดกันลงเลยครับผมนี่ก็จะข้ามสกายวอล์กเด้อพี่น้องครับผมพากันลงมานะครับนี่ก็ชาวต่างชาตินะครับผมนี่พี่น้องครับผมพากันข้ามสกายวอล์กพี่น้องเอ้ยกำลังต่างชาติก็เยอะนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนี่พี่น้องบรรยากาศบาร์เตอร์ก็ถ่ายเขาอยู่สกายวอล์กชั้นบนก่อนนะครับผมเดี๋ยวบาร์เตอร์ก็จะลงไปนะครับท่านผู้ชมนี่พี่น้องสวยงามจริงๆนะครับผมก็บรรยากาศแบบนี้ที่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยสวยงามแล้วก็สะดุดตามากๆก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็แห่หลั่งไหลมาเที่ยวที่สวนจตุจักรก็เยอะมากๆนะครับท่านผู้ชมว้าวพี่น้องครับว้าวนะครับผมนะนั่นก็จะเป็นเห็นไหมพี่น้องอันนี้ชั้นสถานี เอ็ม อาร์ ที นะครับผมรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ใต้ใต้ดินนะครับคนเยอะมากนะครับไปพี่น้องเราจะไปรับชมด้วยนะครับผมก็จะลงสกายวอล์กนะครับผมตอนนี้บาร์เตอร์จะลงไปข้างล่างนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้พากันเบียดกันนะครับว้าวโอ้ยพี่น้องเอ้ยหลายคนนะครับเนาะก็มาเที่ยวชมที่นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมบาร์พิเซอร์จะเดินตามฟุตบาทนะครับเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมนี่พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทางนั้นพี่น้องเอ๋ยอ่าหลายคนนี่ครับนี่นะครับผมบาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับไปรับชมคลิปต่อไปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยจ้า